เอาเลยฮะสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ซุย Podcast นะครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีครับผมสุภริศครับผม
สวัสดีครับผม ไดครับ
ไหน
สวัสดีครับผม
สุภสร
สุภสรครับ
โอเคนะฮะ
สวัสดีค่ะซันค่ะ
วันนี้เรามา4คนเหรอครับเนี่ย
แน่นอน
ใช่แล้วครับ
<laughs>
ใช่ค่ะเรามากัน4คนวันนี้เรามีแขกรับเชิญพิเศษนะคะชื่อคือคุณได
คุณไดนะฮะ
ไหน
ชื่อจริงไดนาโม
ชื่อไดนาโม
ใช่แล้วครับ
อ่ะโอเคเข้า เนื้อเรื่องของเราวันนี้นะฮะคือ อันนี้ผมบอกก่อนนะ ค่อนข้างซีเรียส
ขอโทษนะครับ รายการนี้พูดคำหยาบได้ไหมครับ
อ๋อได้ฮะได้ฮะ
มึง
โอ้เลยก็ไม่ใช่นะ
ปิดก่อนปิดก่อนปิดก่อน
ผิดคนผิดคน
ผิด character ผิด character
โอเค นะครับ เนื่องจาก เทรนด์ใน Facebook ตอนนี้เนี่ย ทุกคนเคยเห็นไหม บ้านกับรถ ควรมีอะไรก่อนดี
เคย
เงิน
เออ
ถามอ๋อถามว่าเคยหรือไม่บ้าน
มัน
ใช
กับรถควร่มีอะไรก่อน
เออ
ไม่ใช่เราเลือก
อ๋อไม่ใช่เราเลือก
เคยเห็นไหม
เคย
เออผมผ่านตาเยอะมากนะแล้วก็คำตอบส่วนใหญ่ที่ได้เนี่ยมันก็จะเป็นแนวๆแบบติดตลกว่าอ๋อต้องมีเงินก่อนอะไรอย่างเงี้ยต้องมีงานทำก่อนอย่างเงี้ย
น่า อือฮึ
วันนี้เราจะมาตอบคำถามแบบจริงๆจังๆนะครับ
ในความคิดเห็นของพวกเรา
ในทัศนคติของพวกเรา
แต่ละช่วงวัยเนาะเพราะว่าเราก็มีคนในนี้เป็นคนละเขาเรียกอะไรคนละช่วงวัยคน
คนละเจน
ละเจนคนละเก็บกันคน
คนละเจนนะไม่ใช่
คอลลาเจนกันนะฮะ
คนละเจนกันคนละ
ใช่ไหมครับ
ไม่เลิกเลิกเลิกพอแล้ว
generation
โอเค อันนี้เนี่ยคำถามนี้เนี่ยนะฮะโอ้โห
คำถามอะไร
บ้านกับรถเนี่ยควรมีอะไรก่อนเนี่ยนะครับ อันนี้ต้องบอกก่อน ว่าอันนี้คือเรา
อันนี้คือ set zero
ยังไงอะ set zero คือ
set zero ที่หมายถึงว่าไม่มีอะไรเลยเริ่มถ้าเริ่มจากศูนย์เราอยากจะมีอะไรก่อนใช่ไหม
ไม่มีอะไรเลย ถ้าคุณสมมติว่าคุณไม่มีอะไรเลยอยู่บ้านเช่า มีงานทำอยู่บ้านเช่าใช่ไหมมีครอบครัว คุณเลือกที่จะมีอะไรก่อน
ให้ใครตอบก่อน
ถ้าเป็นเราตอนนี้ได้ไหมถ้าเป็นเราณตอนนี้เนี่ย
ณตอนนี้
มีเงินก่อนอย่าตอบนะ
ไม่ก็
เอาแบบซีเรียสซีเรียสนะ
ถ้าบ้านกับรถใช่ไหมให้เลือกเหรอ ไม่รู้สิเราชอบเดินทางอะ นอนบนรถก็ได้ไม่เกี่ยง ใช่ไหม
ได้
นี่คนฟังกุมขมับแล้วนะ ไม่รู้ ถ้าในเมื่อเราเช่าห้องอยู่ไง
เออ
มันยังเป็น
ก็ถ้าเช่าห้องอ่ะเวลามีรถมันก็ต้องมีที่จอดอ่ะถูกป่ะ
นี่ถามความคิดเห็นหรือจะเอาชนะ
อืม
ก็ถามมึงไงครับ
<laughs> เมื่อกี้คุณแต่ยังตอบยังตามเลยว่า
อ่ะสมมติมึงอยู่อพาร์ตเมนต์อ่ะ
อยู่อพาร์ตเมนต์
เอาแบบนี้
ที่
คอนโดได้ไหม
แบบ ยังไงอ่ะแบบ
คอนโดไม่ได้ไงคอนโดอ่ะมันจะ
ไอ้คอนโด
เทียบเท่ากับบ้าน
มีที่จอดป่ะ
มีดิ
ใต้ตึกไง
ก็ห้องนึงก็
ก็หนึ่งที่ใช่ป่ะ เข้าใจถูกอ๋อเหรอไม่ว่าต้องเช่า
อ่ะ เมื่อกี้ก็คือตอบ อยากมี รถก่อน
อยากมีรถก่อน ใช่ไหมแล้วก็ที่อยู่นี่
ช่างมัน
ก็เช่าเอา
ไปจอดปั๊ม
เอารถไปจอดปั๊ม
ได้อยู่นะ
<laughs>
PTT Station
แน่นอน
เดี๋ยว
โอ้โห
หิวมัน ก็คือปัญหาคือบ้านกับปั๊มห่างกัน10,000 กิโล
แน่นอน
ต่อให้ปากซอยอ่ะมันก็ไกลอยู่ดีอ่ะต้องเดินไปเอารถอ่ะ
ไม่เราถ้าสมมติว่าเป็นบ้านนะ
อ่า
ก็ต้องเป็นบ้านที่มีที่จอดรถถูกไหม
อืม
ใช่
ก็คือเป็นการวางแผน
อืม
เมื่อถ้าเป็นแก
เออ
สำหรับเราอยากได้บ้านก่อน
อยากได้บ้าน
ใช่
ก็เนี่ยก็เอาไปจอดบ้านมัน
<laughs> ก็ไม่มีรถไง
ไม่มึงก็ซื้อบ้านไงกูซื้อรถแล้วก็พอมากูจะไปอึก็ไปบ้านมึงไปอาบน้ำอะไรเงี้ยมึงก็เช่ามอไซค์เช่ารถกู
เออพึ่งพาพึ่งอาศัยกัน
เป็นการตลาดที่ดีนะ
พึ่งพา อืม
เหรอ
เป็นคำถามแบบนี้ถ้ามันเขาเรียกอะไรมันต้องแบ่งเป็นบริบทอ่ะ
เออ
เพราะหนึ่งคนแต่ละคนมันไม่เหมือนกันความต้องการของคนเรามัน
แตกต่างกัน
แตกต่างกันมันไม่ตรงกันอะไรเงี้ยถ้าสมมติว่าในบริบทเหมือนแบบเราใช่ไหมที่อยู่ในชนบทแบบเนี้ย คือส่วนใหญ่คนในชนบทเนี่ย มันเขาจะส่วนใหญ่นะไม่ใช่ทั้งหมดนะเขาจะมีบ้านเป็นของตัวเองอ่ะ
เออแบบมีบ้านอยู่กันเป็น
ใช่อาจจะไม่ใช่ที่ดินของเขาแต่ก็คือเขาก็คือเขาเรียกอะไรเจ้าของที่ดินให้คืออนุญาตให้เขาสร้างบ้านในที่ดินนั้นนะคือให้มีที่ซุกหัวนอนอ่ะ
ครอบครัวใหญ่ อืม
เข้าใจ feel ปะ เหมือนกับไม่จำเป็นต้องไปเช่าบ้านอยู่เช่าในบ้านเล็กๆอะไรเงี้ยเหมือนกับเอายกตัวอย่างเป็นใน area ที่เราอยู่แล้วกันอาจจะไม่ต้องเยอะเพราะถ้าเยอะมันก็ดูเหมือนการเหมารวมใช่ไหมล่ะเหมือน area ที่เราอยู่ส่วนใหญ่เนี่ยคนก็จะมีพื้นที่บ้าน แบบเกิดมาเนี่ยก็มีบ้านอ่ะเหมือนกับถ้าคุณจะไปแต่งงานมีครอบครัวก็คือเขาก็จะมีบ้านให้อ่ะเนาะ เหมือนไป สร้างอ่ะ มันเหมือนจะเป็นเซตมาตรฐานเลยว่าถ้าคุณจะมีครอบครัวคุณต้องมีบ้านหลังจากนั้นอ่ะ
เออมีบ้านหลังจากแต่งงาน
เหมือนจะไป ใช่เหมือนมันจะเป็นโกใหม่อ่ะเหมือนหรือไม่ก็ถ้าเป็นบ้านเล็กๆแล้วถ้าจะแต่งงานมันก็ต้องต่อเติมอ่ะ
อืม
ให้เป็นสัดเป็นส่วน
อืม
นะอันนี้นี่คือ ในมุมที่เราเห็นในพื้นที่ที่เราอาศัยอยู่มันจะเป็นแบบนั้นแต่ถ้าในที่อื่นเราก็ไม่รู้นะมันก็อาจจะมีปัญหาที่แบบยังไม่มีที่อยู่อาศัยมันก็อาจจะมีแหละแต่นี่คือสิ่งที่เราเห็นส่วนใหญ่ เราก็เลยเลือกที่ว่าโอ้ ถ้าในบริบทนี้เรารู้สึกว่าการมีรถใน ชนบท มันก็ถือว่าเป็น option หนึ่งเพราะว่าขนส่งสาธารณะมันไม่เอื้อ
มันไม่ทั่วถึง
เออเออเออ
มันต้องมองในหลายบริบทกับ
ใช่ไหม
เข้าใจเข้าใจ
ใช่เหมือนกับบางคนเหมือนกับทำไมบ้านแบบทรุดโทรมนะเหมือนทรุดโทรมนี่คือเหมือนกับ ไม่แข็งแรงได้ไหมไม่เป็นบ้านปูนอะไม่เป็นบ้านปูนทำไม
เออ เป็นบ้านไม้ยกพื้นเก่าๆอะ
บ้านไม้ยกพื้นแต่เขามีรถยนต์อะอาจจะเป็นมือสองมือสามมืออะไรก็แล้วแต่แต่คือเขามีรถอันนี้คือไม่ได้มองว่าเขารวยหรือจนนะเขามองว่า
อืม เขา
มันสำคัญอะ
อืมอืมอืม
บ้าน ก็ยังไงเดี๋ยวมันก็สร้างได้แต่ว่าเรื่องการเดินทางการเจ็บป่วยถ้ามันไม่มีอ่ะมันรู้สึกเหมือนมันไม่คมเขาเรียกอะไรมัน เขาเลือกสิ่งนั้นแล้วอะ
อืม
คือถ้าเราจะเซตเหมือนกับ ต้องยกว่าต้องมีอยู่บ้านเช่าอยู่อะไรอย่างเงี้ยอันนั้นมันอยู่ที่เขาเรียกอะไรมันอยู่ที่คำตอบของแต่ละคนอะเนาะ
อย่างที่ว่ามันต้องอยู่ที่บริบทเนาะ
ใช่มันอยู่ที่บท
ใช่
อืมอืม
ถ้าตอนนี้ถ้าบริบทในเมืองง่ายๆเลยถ้าประเทศไทยถ้าใช้คำว่าคนในเมืองนั้นมีแค่เมืองเดียว คือบางกอก
อืม
ไม่ใช่กรุงเทพนะคะมาเลยอยู่บางกอก
<laughs> มาอยู่บางกอก
ก็คือจะเป็นแบงคอกเลยถ้านึกถึงในเมืองปุ๊บที่มีสวนสาธารณะ ก็ส่วนหนึ่งแล้วก็มีรถสื่อสารรถสาธารณะ
สาธารณะ
ก็คือแบงคอกอย่างเดียวเลยก็คือกรุงเทพมหานครถ้าในกรุงเทพถ้ามองในมุมเรา
ใช่
การมีบ้าน ก่อนให้มันเป็นทรัพย์สินของเราให้มันเป็น โฉนดที่ดินของเราให้ได้เป็นคนที่นั่นอันนั้นเป็นสิ่งที่เราอยากจะทำเป็นสิ่งแรก
อืมอืมอืม ใช่เพราะว่า จะไปไหนก็ขึ้นรถโดยสารสาธารณะใช่ไหมมัน
ใช่แล้วก็เรายังมีความเชื่อที่ว่า เช่ามันก็ กับซื้อดีกว่าเช่าอ่ะเหมือนเรายังมี mindset เนี้ยบางคนอาจจะบอกว่าเช่าดีกว่านะได้เปลี่ยนทุกๆ10 ปีเธอฉันเหนื่อย
อืมมันเป็นมุมมองที่แตกต่างระหว่าง
ใช่
ใช่
คนเมืองกับคนแบบ
มันแตกต่างมากๆถ้าเหมือนเราโตมากับชนบทไงเราก็เลยไม่
บ้านชนบทนะ เอาจริงๆอืม
get feel ไง
เอาจริงๆอ่ะรถกับบ้านอ่ะ บริบทมันก็ต่างกันอีกในเมืองกับ
ใช
ชนบทเพราะว่าในชนบทอ่ะลองนึกภาพอ่ะรถอ่ะเวลาซื้อมือหนึ่งมันล้านหนึ่งใช่ไหมเอาง่ายๆอ่ะ
่ อือ
บ้านอ่ะล้านหนึ่งชนบทอ่ะคุณได้บ้านสวยแล้วนะบ้านดีเลยนะ
อืมใช่
ใช่ไหมแต่ถ้าคุณอยู่ในเมืองอ่ะล้านหนึ่งอ่ะ
ล้านหนึ่ง
ที่ดินก็ยังไม่ได้เลย
ล้านหนึ่งนี่ได้ที่ดินพร้อมบ้านเลยนะเผลอๆได้รถหนึ่งคัน
เออ
ใช่
มอเตอร์ไซค์หนึ่งคัน
เออ
ใช่
ใช่ไหมล่ะ
ล้านหนึ่งอ่ะ
ล้านหนึ่งจัดสรรได้เยอะมากถ้าในเมืองเนี่ยคือมุมมองกับถ้าคนที่ฟังอยู่นะตอนนี้ก็คือมุมมองของพวกเราเนี่ยแน่นอน definitely พวกเราคือเป็นคน
ชนบท
ในชนบท
ชนบทพวกเราเป็นคน
เออ
countryside ก็คืออยู่แบบชนบทเลยห่างจากตัวอำเภอก็ห่างจากตัวเมือง
เออ อ๋อ
ก็ห่าง
ก็ห่าง
20 โลอ่ะ
จาก เมืองหลวงก็ยิ่งห่างก็ไปใหญ่มันห่างไปหมดเลยมันก็เลยทำให้เรามี
เราก็เลยเลือกที่จะไปสิงคโปร์เพราะมันใกล้กว่า
อวดค่ะอวดเลย
<laughs> เลิกเลิก
ซื้อที่ดินซื้อบ้านเช่า HBD ไม่ใช่นะ มันรู้สึกเหมือน ความต้องการมันอยู่ที่ตัวบุคคลจริงๆซึ่งบางคนอาจจะพร้อมที่อยากจะมีสองอย่างพร้อมกัน
อืม
you know
ก็ถ้าสามารถก็โอเคอะ <laughs> เพราะว่ามันคือสิ่งที่ต้องมีอยู่แล้วถ้าอยู่ชนบทนะ อืม
เราไม่ได้บอกนะว่าอยู่ในชนบทหรือเมืองดีกว่ากันเราไม่สามารถให้คำตอบในเรื่องนี้ได้เพราะเราก็อยากอยู่ในเมืองโหยหา
เพราะมัน เออ
อืม
ในเมืองเหมือนกันในบางมุมก็
อยากอยู่ในชนบท
ไม่นะ
ไม่เราอยากอยู่ในชนบทนะเพราะว่าแบบ
ไอ้ไบโพล่ามันเนี่ยฮะ
เป็นไบโพล่าหรือเปล่า มันก็นั่
ไบโพล่าเลย
นแหละแต่เราก็เคยใช้ชีวิตทั้งสองแบบ
ใช่
ไปอยู่ทั้งในเมืองทั้งในอะไรในเรื่องของการซื้อบ้านหรือซื้อรถ
เออ
มันก็ เคย <coughs> ยังไงเดี๋ยว คือมันจะมีคนอยู่อะเอาเป็นคนเป็นสามประเภทแล้วกันที่เกิดมาแล้วกันหนึ่งเกิดมาแล้วเนี่ยพ่อแม่สร้างบ้านให้แล้ว ก็คือเกิด
อ่า
อืม
มาอยู่ในบ้านที่มีไฟมีน้ำมีห้องน้ำมีพัดลมมีห้องนอนอันนั้นคือสมมติเขามีบ้านแต่ไม่ต้องสวยหรูนะแต่คือเขามีบ้านมีหลังคามีอะไรเรียบร้อยแสดงว่าพอถ้าเขาเรียนจบแล้วเขาได้งานทำสิ่งที่เขาอยากได้ต่อไปคือ
รถ
รถยนต์ถูกไหมถ้าเขามีบ้านที่เป็นอาจจะเป็นโฉนดชื่อพ่อชื่อแม่ชื่อแต่ไปก็คือเป็นคนในครอบครัวเขาเขาก็สิ่งที่เขาอยากมีก็คือ
ใช่
รถแต่ถ้าสมมติว่าคนอีกประเภทหนึ่งที่เกิดมาแล้วเนี่ยบ้านแบบก็มีหลังคามีบ้านมีรถแหละ หลังคามีแบบมีประตูบ้านอะไรเรียบร้อยนี่แหละแต่ว่า
อยากจะแยก
อยากจะแยกครอบครัว ไม่ใช่งงเพื่อนเพื่อนฟังใหม่ได้ไหม
<chuckles>
<laughs> ไม่เมื่อกี้เป็นคนสามประเภทใช่ไหมหนึ่งก็คือบ้านพร้อม
เออ
ซื้อรถเหมือนกับพ่อแม่ support เรื่องบ้านแล้วก็เลยซื้อรถเหมือนก็คนที่สองก็คือมีรถแล้วเหมือนกับพ่อแม่เหมือนกับ มีรถประจำบ้านแล้วอะอยากจะต่อเติมบ้านไม่ใช่สร้างนะต่อเติมให้บ้านดีขึ้น
เออ
modern ขึ้น ก็คือคนประเภทที่สองคนประเภทที่สามคือไม่มีทั้งสองอย่างแล้วอยากจะสร้างมันไปพร้อมๆกันอะ ใช่ไหมพูดทุกคนเข้าใจสิ่งที่เรากำลังพูดไหมอันนี้คือในมุมมองของเราณปัจจุบัน
ถูกเข้าใจเข้าใจ
<laughs> ความรู้ที่มีอยู่อันกระจ่อยร่อยนี่คือเหมือนกับเราพูดในสิ่งที่เราเห็นที่เราเข้าใจ
นะ
แบบนี้
อืม
แล้วถ้าเป็นคุณฤทธิ์ล่ะคะ เพนภัยได้อยากจะมีบ้าน
หรือรถก่อน
หรือ
รถ <chuckles>
รถ
นะครับก็ อยากได้รถก่อนเหมือนกัน
อืม
นะเพราะว่าหนึ่งก็เหตุผลคล้ายๆกันเลยก็คือเรา
อันนี้มีแบบ ฮะ
มันห่างไกลจาก แต่ละที่ที่จะไปอ่ะ ใช่ไหมแล้วเราก็ทำงานด้วย
ใช่มันกับ
จะไปแต่ละทีมันของมันเยอะไปมอไซค์มันก็ไปได้แต่มันก็ นึกสภาพมอไซค์อ่ะ ใส่ของไปเยอะแยะอย่างเงี้ยมันก็ ไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่ นะแล้วก็บ้านอ่ะเราก็อยู่กับครอบครัว เรายังไม่ได้มีครอบครัวแยก ใช่ไหม
อืม
เออ
แล้วคุณอุซอลลี่ล่ะคะ ที่มีทั้งบ้านแล้วก็มีทั้งรถในปัจจุบันนี้
เอออุซอรี่นี่คือพร้อม <laughs> มีหมดมีทั้งบ้านที่ใหญ่ <laughs> มีรถอีก
หลายหลังด้วย
เออรถอีกหลายคันอ่ะ ลองตอบแบบมุมมองคนรวยหน่อย
อยากได้อยากได้คอนโด
<laughs> อยากอะไรคอนโด
เห็นไหม คนมันก็จะมีความต้องการในสิ่งที่ตัวเองไม่มีอ่ะ
<chuckles> เออ
เข้าใจไหมมุมมองความอยากมีมันก็คือมาจากรากฐานที่ไม่มีก็เลย
เออ
อยากมีนั่นอยากมีนี่ถ้าถามว่าผิดไหม ถ้าไม่ได้ทำให้ตัวเองและคนอื่นเดือดร้อนมันไม่ผิดเลยเว้ย
อืม
เอาไปเลยแต่ถ้าวันนึงทำแล้วตัวเองเดือดร้อนแล้วคนอื่นเดือดร้อนอันนั้นอ่ะค่อยๆมาคิดตัดสินใจกันใหม่ใช่ไหมล่ะ
ใช่
เออ
ใช่
ใช่
ใช่เอออะไรเนี่ย
สรุปก็คือเมื่อกี้
ไม่อยากได้ ไม่รู้อ่ะเพราะว่ามันมีแล้ว
เลิศนะ
เออว่ะ
เป็นคำตอบที่เลิศ
เออ
เอารถก็ได้เอารถก็ได้
ไม่ มีแล้วก็ไม่ได้แปลว่ามัน
คือมีแล้ว
เออเออ
มีแล้วก็ไม่ได้แปลว่าจะมีตลอดไปเข้าใจ
เออ
เอา
นะว่ารถเดี๋ยวมันก็ต้องเป็นซากมันจะเป็น
อยากได้รถอ่ะอยากได้รถ
อยากได้รถนะเออ
รถขอที่มันกว้างกว้างมากกว่านี้
คือยังไงมันก็ต้องเป็นรถอ่ะ คือเราเป็นคนต่างจังหวัดอ่ะ
ใช่เด็ก
ใช่
เออ
ต่างจังหวัดมันอยากมีรถกันเข้าใจไหม you know
คือมันยากมากเลยนะคนต่างจังหวัดอะที่จะไม่มีบ้านอยู่อะใช่ไหม
คือมันอะใน 100% อะคนไม่มีบ้านอยู่มันก็มี
เออมันก็มีแหละ
แหละที่แบบมันไม่มีจริงๆต้องอาศัยแบบ อย่างนี้เราไม่อยากเหมารวมเพราะถ้าบอกว่าต่างจังหวัดมันเยอะมากนะประเทศไทยมันมีตั้งกว่า70กว่าจังหวัดมันเยอะแต่ว่าในมุมมองที่ว่าใน
เออ
area ที่เราอยู่ดีกว่าไม่ค่อยได้พบเจอคนที่เป็น
เออ
homeless
เออ
เออใช่
ถ้าไม่มีบ้านจริงๆก็จะมีเป็นกระต๊อบเอาไว้เขาเรียกบาซามอตังอะ
เป็น
เป็น
อยู่อะมีที่อยู่อะเข้าใจป่ะเออ
อาจจะมีแต่เราไม่เห็นหรือเปล่า เราอันนี้เรายืนยันไม่ได้นะแต่เหมือนกับสิ่งที่เราพบเจอพบเห็นน่ะคน
เออ
ต่อให้คนที่ไม่มีบ้านมาอยู่อย่างเอาง่ายๆมาอยู่ในหมู่บ้านเราอะ
อือฮึ
ก็มีบ้านที่แบบเป็นบ้านร้างอย่างเงี้ยขอเข้าไปอยู่ยังได้เลยอะอยู่
เอ
ใช่
ฟรีอะ
อ
ใช่ใช่มี
เออ
มี
ใช่ไหม
แต่แบบถึงขั้นว่าแบบนอนแบบตามมัสยิดนอนตามแบบตาดิกาอะไรเงี้ยเรายัง
ไม่มี
ไม่มี
มองไม่เห็น
อืม
อย่าเพิ่งทัวร์ลงนะ
อันเนี้ยเรา
เออ
มองในหมู่บ้านของเรา
ใช่เรามองในแอเรียที่เราอยู่
เออเท่าที่เห็นเท่าที่เห็น
ที่อื่นอาจจะมีอาจจะเป็นแบบคนเขาเรียกอะไรสติไม่สมประกอบเหมือนกับ
เออ
อืม
อันนี้เขามีบ้านแต่ว่าเขาไม่ประสงค์จะอยู่บ้านเขาอ่ะ
เขาไม่อยู่
เออ
เขา enjoy กับการอยู่ริมถนนอันนี้เราแบบนี้ก็มี แต่ว่า อาจจะเป็นด้วยที่ว่าสังคมศาสนาการเป็นอยู่มันก็เลยทำให้ที่นี่
ของเราอ่ะเออใช่ที่มันต้องเอื้อเฟื้อกันน่ะเออ
เหมือนกับยังมีความเห็นใจกันอยู่เหมือนกับถ้าไม่มีก็พยายามช่วยเหลือเหมือนกับที่ดินยังไม่ได้ซื้อก็อ่ะก็สร้างไปก่อนแล้วก็ค่อยโอนชื่อทีหลังอะไรอย่างเงี้ยมันก็ยังมีเคสแบบนี้ให้เห็น
เออ
ซึ่งถ้าไปถามคนเหล่านั้นอะ
อืม
ว่าจะอยากได้บ้านหรือได้รถอะเนาะมันก็ บางคนก็ให้คำตอบกันคนละแบบอะอันนี้ก็คือเป็นแค่ความคิดเห็นของเราแค่3คนณวันนี้นะ ไม่ได้แบบในอนาคตเราอาจจะเปลี่ยนก็ได้ไม่เอาแล้วรถอะไรเงี้ยอยากมีเครื่องบินอยาก
อืม
โอ้โห
เบื่อแล้วไปต่างจังหวัดอยากไปต่างประเทศ
เออ
เครื่องบินเจ็ตส่วนตัวไปเลยก็
เออ
แล้วแต่มันเป็นมุมมองแบบให้ได้ get to know someone แบบ better
เดี๋ยวแปลหน่อยแปลหน่อย
แบบมันทำความเข้าใจบางคนอ่ะแบบ
เออ
เข้าใจเขามันกับแนวคิดของเขาก็ได้เข้าใจคนอ่ะไม่ได้อยากจะตัดสินเขานะแค่ได้เข้าใจคุณว่าอ๋อคุณมีความคิดแบบนี้นะอะไรเงี้ย เราก็ต้องแยกแยะในการพูดไงบางคนพูดโอ้อวดอ่ะโอเคเขาไม่มีไงเขาถึงอยากจะมีบางคนพูดเพื่อแบบกลบอะไรบางอย่างในใจอะไรอย่างเงี้ยมันก็ต้อง
อืม
อืม
เราเป็นคนฟังอ่ะเราก็ต้องมีสติในการฟัง ด้วยว่าอ๋อนี่ฟังเพื่อให้เราได้เข้าใจชีวิตเขานะไม่ใช่ฟังเพื่อไปจะไปตัดสินทัศนคติ เธอพูดอย่างนี้ทัศนคติเธอแย่มากเลย
เออบางทีเราก็พูด ไม่ได้คิดอะไรมากมายอะนะ
บางคน บางคนมันพูดจอยอ่ะบางคนพูดแบบมีโอกาสได้พูดแลกกับคนเนี้ยขอพูดหน่อย ก็พูดได้อะไรอย่างเงี้ย
อืม
เออ
เราต้องสรุปอีกรอบไหมนี่ฉันพูดคำว่าสรุปไปแล้วกี่ครั้งให้เพื่อนทุกคนนับ
อันนี้หัวข้อเดิมมั้ยเนี่ย
ว่าคนเดิมสรุปก็คือเอาเมื่อกี้ เราฟาริดอยากมีรถ
รถ
ซันอยากมีรถไฟซอนอยากมี
รถ
คอนโดไม่ใช่รถ
รถ
อ้าว
ก็คือนั่นแหละ
อ่ะแล้วมีอีกคนนึงไม่ใช่เหรอ
ใด
คนไหน
<laughs> คุณไหนเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
ไหนอะ
มึงออกมาอีไดอีสัส
ก็คือตอบแทนไดนะคะตอนนี้ไดเจ็บคอไดก็บอกว่าไดอยากมี
มีเครื่องบิน
ไดคืออยากมีตัวตนเป็นของตัวเองเพราะตอนนี้ไดอาศัยคนอื่นอยู่อะไรอย่างเงี้ยเชื่อ
เออ
น่ากลัว
ไดน่ากลัว พี่แจ็คหนูมีเรื่องจะเล่ากับพี่หนูฟังแห้งตลอดเลยอยากฟังสดมาก
เป็นคนสองบุคลิก
พี่ใดอาจจะเป็นอันนั้นหรือเปล่าหนังที่เราดูเมื่อเช้าอ่ะ
เฮ้ย
โกริน
เออ
มาชาอัลลอฮ์
ผีโกรินเอ็ดจิน
ยินไปแล้วมึงกูไปอินโดแล้ว มันโหดนะหนังเนี้ย
<laughs> เออโหดจริง
ม
น่ากลัว
เดี๋ยึว
งแต่เหมือนนินิว อุ้ยขอพูดเถอะพีเหมือนพี่นินิวมากนินิวตามใจไม่ใช่นินิวส
เออ
นี่วะ
ตุจ็อบ
เออสตูจ็อบ
ไม่รู้จัก
อะไรผมตามไม่ทัน
ไม่รู้เออ
ดาราดังท่านหนึ่งเป็นนางแบบเป็นซูเปอร์สตาร์ซูเปอร์โมเดล
เป็นหมดเลย
เป็น influ แล้วก็เป็นไฮโซนินิว
<laughs>
ถ้าพี่นิวฟังอ่ะนะพี่นิวจะรักเราปะ ซันนะคะพี่นิว <laughs> ฝากช่องด้วยนะคะ
ไม่ พี่นี่นิวหรือเปล่าที่ไปเป็นไปที่ไปแสดง
อาจจะเป็นพี่นิวไปพี่นิวครับพี่ใช่พี่ไหมคะที่แสดงไปเป็นยินโกรินในหนังอินโด
ของอาจจะเป็น เขาเรียกว่าอะไร
แฟ
ตัวประกอบเอ๊ะหรือเปล่า
แต่ว่าหน้าเหมือนจริง
หน้าคล้ายมากเดี๋ยว
งง
คืออันนี้คืออะไรเนี่ย
ต้องไปดูฝาก
ต้องไปดู
ฝาก
หนังด้วย
ไม่ต้องเดี๋ยวไม่ต้อง
ไม่ต้อง เขาไม่จ้าง
หาเอง
เออ
อยากดูก็หาเองใน Netflix ด้วยเอ้า
<laughs> ของอินโดนะอินโด
ของอินโดนะ
ฉากแรกจะเป็นฉากวิ่งแค่นั้น
วิ่งอยู่ในป่าอ้อยอ่ะที่มึงบอกว่าอยู่ที่ท่าเรือ
<laughs>
สรุปคือเมื่อกี้เราไปไหนแล้วนะ
โอเคสรุปคื อริทโอ้โหสรุปอีกแล้วริทอยากได้รถ
เออ
ซันอยากได้รถซอนอยากได้รถ
มึงโดนสรุป3รอบแล้ว
<laughs> เกิน
เอาโอเค เดี๋ยวเรา move on จากจุดนี้กันดีกว่า
โอเค
ไม่แล้วมันไม่คำถามเนี้ยทำให้เรานึกถึงอีกคำถามหนึ่งอะความสุขกับความสำเร็จอะไรมาก่อนกัน มันเป็นหนังสือเลยนะเราอ่านมาแล้วก็เรารู้สึกว่าสุดท้ายในตัวหนังสือเนี่ยก็บอกว่าให้เราอะ
อืม
มี
create ชีวิตของเราเอง
โอ้
คือตัวหนังสืออะมันทำเพื่อให้เราแม่งอ่านอะ เพื่อให้เข้าใจว่าจริงๆเราอยากได้ความสุขหรือความสำเร็จวะแต่พอตอนจบมันสรุปมาว่าคุณสามารถ
เออ
create มันได้เลยในช่วงชีวิตนี้ในช่วง26ปีของฉันฉันอยากมีความสุขก่อนเอาเลย เข้าใจปะในเดือนนี้ฉันอยากมีความสุขก่อนเอาเลยเดือนหน้าฉันอยากประสบความสำเร็จเรื่องนี้นั่นแหละคือหนังสือที่มันสอนให้เราทำอะแต่ว่ามันก็เป็นคำถามที่เราแบบเราอยากมีความสุขเราอยากมีความสำเร็จก่อนอะไรเงี้ย
ก็
เออ
แต่ก็ไม่ได้เป็นการชี้แนะอะไรมากมาย
ไม่ได้ชี้แนะว่าคุณต้องบางคนอ่ะจะก็พออ่านหนังสือเล่มนี้ใช่ไหมทุกคนอ่ะเหมือนกับตอนแรกใช่ไหมที่อ่านไปครึ่งครึ่งครึ่งแรกๆอะไรเงี้ยก็จะเข้าใจว่าอ๋อเราอ่ะต้องมีความสุขก่อน
อืม
เราถึงจะทำสิ่งนั้นเรียกอะไร
ได้สำเร็จ หรือเปล่า
ไม่รู้เหมือนกับ
ต้องมีความสุขก่อนอันดับแรกแล้วก็ตามนั้น
ต้องชีวิตเราต้อง happy ก่อนเหมือนกับ
ก็จะสำเร็จ
คนอีกบางประเภทก็จะเข้าใจแบบไม่สิเราต้องมีความสำเร็จก่อนความสำเร็จในที่นี้คือทำงานที่รักมีเงินมีบ้านหลังจากนั้นเราจะมีความสุขแล้วก็
แล้วก็ค่อยมีความสุข อืม
ในหนังสือก็บอกว่าจริงเหรอถ้าเรามีแค่นี้จะมีความสุขจริงๆเหรอไม่ใช่ว่าเราอยากจะมีเพิ่มเหรอ
อืม
อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ถ้าสมมติเขาบอกว่าถ้ามีความสุขในนี้คือ happy life ก็คือ มีความสุขในนี้คืองานก็โอเคแหละเงินเดือนไม่ได้เยอะมีบ้านมีรถแต่ตัวเองมีความสุขแต่ไม่ได้เยอะ เข้าใจไหมรถก็คือรถธรรมดาไม่จำเป็นต้องรถหรูแต่เรามีแค่ความสุขกับชีวิตได้ตื่นนอนได้กินข้าวอยู่กับครอบครัวมีความสุขแล้วก็ว่าแล้วถ้ามีความสุขอ่ะเธอจะไม่โหยหาเงินจริงๆหรอ
อืม
จะไม่โหยหาความสำเร็จจริงๆหรอ
เออ
มันก็เลยทำให้รู้สึกแบบว่ะ ใช่ไหมล่ะ เหมือนมีบ้านอ่ะบางคนมาคิดแต่ว่าเธอมีบ้านถ้าเรามีบ้านหลังใหญ่แล้วอ่ะเธอจะไม่โหยหารถจริงๆหรอถ้าเรามีรถแล้วเราได้ไปทุกที่จริงเธอจะไม่กลับมานอนบ้านหรอ
ใช่ อืม อืม
you know เข้าใจบ่
เข้าใจ ก็นะให้เราเลือกว่าอยากมีความสุขก่อนหรืออยากประสบความสำเร็จก่อนอยู่ที่ตัวเราว่าเราจะเอาอันไหนก่อน
ใช่ แล้วก็มันจะมีคนอีกบางประเภทคือนั่นแหละทำสองอย่างไปเลยมีความสุขกับความ
หรือเปล่า
อืม
สำเร็จไปเลย
คือมีความสุขไว้ด้วยแล้วก็
แต่มัน
ใช่งานก็เป็นงานที่ชอบเงินก็ได้ในจำนวนที่ชอบคือความสำเร็จในที่นี้
สร้างความสำเร็จไปด้วย
คือคน ครึ่งนึงก็จะเข้าใจว่าความสำเร็จคือการมีเงินหรือเปล่าไม่ใช่มี
ทำงานได้เงินเยอะ
ทำงานได้เงินเยอะๆคืออะไรความสำเร็จอะ
โอ้โหอธิบายยากมากสำหรับเรา
อธิบายยากเพราะเขาก็เลยสะกดว่าจริงๆความสำเร็จเนี่ยมันก็มากับความสบายอะความสำเร็จคือการมีเงินเยอะๆเห็นไหมพอคนมีเงินเยอะๆมีอำนาจเยอะๆเฮ้ยชีวิตเขาสำเร็จอะแต่เขาไม่มีความสุข
ๆอืม
แบบนี้แหละบางคนแบบโห happy life มากใส่เสื้อมือสองเดินตลาดปัดเดินแบบตลาดมะพร้าวฉ่ำไปเลยซื้อเป็นกระสอบกระสอบมีความสุขแต่ไม่มีเงินอะ เชื่อแล้วเมื่อไหร่จะประสบความสำเร็จวะ
อืม
ชีวิตแม่งมันแบบ เหนื่อยอะ
เหนื่อย คุณใดคุณใด
เหนื่อยอะ
<laughs> กลับมายัง
ได้ไปแล้ว
<laughs> โอเค
ได้กลับไปแล้ว
ได้เดินออกจากสตูไปเมื่อกี้
ได้เดินออกไปแล้วเมื่อกี้
โอ้โหน่ากลัวมาก
เชื่อน่ากลัวมากอะแล้วได้มีจริงป่าวะ แล้วถ้าไปเช็คเทปอะได้ตอบตลอดเลยแต่เดี๋ยวอะเชี่ยน่ากลัวมาก
น่ากลัวมากใด
ขนลุกเลยอ่ะ
ปวดขี้
<laughs> ปวดขี้
วงตอบทุเรศมาก
<laughs> โอเค
อ่ะ
สำหรับวันนี้
ยัง
อ่ะยัง
ยังยังยัง
ไม่จะจบก็ต้องจบ EP นี้ได้แล้วเพราะเราจะต้อง
ต้องจบแล้วเหรอ
เออ
จำ
นี่โอ้อะไรวะ
เพราะเราโดน request มาว่าพวกเราพูดเยอะเกินก็คือคน request มี1คนถ้วน
เออคือได <laughs>
ก็คือได้โอ้ยเฮียไหนแล้ว ไม่ก็คือจริงๆ EP นี้ก็คืออาจจะประเด็นก็คือเรื่อง รถกับบ้าน
เออ
เรื่องเขาเรียกอะไรการเลือก สิ่งที่ดีที่สุดในชีวิตจะเรามีแนวคิดยังไงกับชีวิตแค่นั้นเองอะนะที่เราอยากจะสื่อให้ทุกคนได้
เออ
อืม
ฟัง
ใช่ไหมแล้วก็ก่อนจบอันนี้จะจบเลยใช่ไหม
จบแล้วจะจบแล้ว
<laughs> จบแล้ว
แล้วก็ก่อนจบอันนี้บอกก่อนนะเรามี plan ที่จะไปสิงคโปร์ใช่ไหม
เอ้ย
ใครวะได
ไม่ใด
อ๋อไดจะไป
ใหญ่
ไปอินโด
ก็คือเราก็จะมาแบบพอกลับอย่างเงี้ยเราก็จะมาแชร์ประสบการณ์การไปสิงคโปร์
จริงปะเนี่ย
ใช่ไหม
จองตั๋วยัง
แล้วก็ช่วงนี้อาจจะหายไปหรือว่าอาจจะมีคลิปสต็อกลงอันนี้ก็ยัง บอกไม่ได้
จริงปะเนี่ยงงจะไปกับใครวะ
ไปกระได
ไปกับอีได
<laughs>
โอเคสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากๆเลยที่นั่งฟังเป็นเพื่อนไม่ใช่ให้เราไปเป็นเพื่อนคุณถึงแม้คุณจะไม่ต้องการก็ตามแล้วก็จะยัดเยียดความเป็นเพื่อนให้กับทุกคนให้ทุกคน
ให้ทุกคนเลือกว่าอยากมีรถก่อนหรือว่าอยากมีบ้านก่อน
ใคร
แล้วก็คอมเมนต์มา
หรือมีเราก่อนก็ได้นะ
คอมเมนต์มา
อุ้ย
อุ้ย
คิมิโนโตะก็ดีนะ
ได้เหรอ
อะไรครับเนี่ย
ไปเรื่อยสุดๆ
ไม่แล้วถ้าเมื่อกี้ถ้าคนฟังก่อนนอนใช่ไหมกำลังจะหลับแล้วอะ คิมิโนโตะทำให้เขาตื่นขึ้นมาเลยเชี่ยแล้วถ้าคนขับรถยนต์นั้นกำลัง smooth เลยดุ้ง นะคะแล้วแต่ทุกคนที่ฟังเราอยู่ในสถานการณ์ไหนให้ทุกคนมีสติรักตัวเองเยอะๆทุกๆการตัดสินใจของเราเราต้องเคารพทุกการตัดสินใจนั้นไม่ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นเราได้เลือกมันแล้วโอ้โหมันจะดีอยู่แล้วเชียว
ดีแล้วเชียว
โอเคสำหรับวันนี้ก็อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
สวัสดีค่ะ
อันยอง
<laughs>